ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือมะนาว โอ้ย สะไบนางนะครับ สิย่างก้อยนะครับ ตำหลายรอบแล้ว เบื่อกินตำแล้วครับ ย่างก้อยบัดนี้ เอาพอส่ำหนึ่งนะครับ เอาพอหมาดๆ แล้วเราก็ไปซอยก้อยเลย บักหลายเลยได้นี่ครับ น้ำย้อยสดๆ เลย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปก้อยนำกัน ซอยนะครับ ซอยก้อยพี่น้องบาดนี้ นี่ย่างก่อน ใบผักเฮามี ผมซอยตะไคร้ใส่นำนะครับ มื้อนี้จะก้อยส้ม อันนี้ค่ะ ผักบั่ว ผักหอม ผักเสริมเฮานั่นล่ะ มา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ตามใจชอบนะครับ นี่ ก้อยผมมักใส่เกลือ ผมว่าถ้ามีเกลือมันนัว ความคิดของผมนะ น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับ เทลงไป นี่ ใจชูตามต้องการนะจ๊ะ พริกป่นนี่เฮาบ่ต้องใส่หลายนะครับ ถ้าเฮาใส่หลายเกินไป มันจะเฮ็ดให้เฮาเปลืองเครื่องปรุงนะครับ เวลาเฮาก้อยเฮาลาบนี่ ถ้าเฮาเฮ็ดเผ็ดแฮงน่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาเปลืองเครื่องปรุง เพราะว่าเวลาเฮากินมันจะได้แค่ความเผ็ด เฮาจะได้เพิ่มหั่นเพิ่มนี่ เพิ่มหั่นเพิ่มนี่หลาย ถ้าเฮามักเผ็ดปุ๊บ เฮากลับเอาเลย แกมลูกโดดเอานะครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ ขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือมะนาว โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
อันนี้มันคอนเทนต์นะครับ
ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือมะนาวนะครับ นี่ บีบลงไป บีบลงไป สามเปียงพอ นี่ ใส่ละ อีโต้เฮา บาดนี้ครับ เอาเครื่องลงเลย นี่ พึก คน นี่ ก้อยส้ม ย่างก้อยสะไบนาง มา เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย ลองมึงเด้อ ตำก็เมื่อยกินแล้วครับ เปิด ชิมก่อน เปรี้ยวดีครับ เปรี้ยวดีเลย เปรี้ยวแซ่บเลยครับ ไปแซ่บๆ กันบัดนี้ครับ เบิ่ง ลองเบิ่งบาดนี้ครับ ก้อยส้ม ก้อยใส่บักนาว แล้วแต่ผู้มัก บางคนมักก้อยขมก็ก้อยขมนะครับ โอ้ เข้าท่า หอม ซอยตะไคร้ใส่พร้อม ฮ้อนคัก ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ย่างก้อยลองเบิ่งครับ ถ้าเอาย่างมันสิหอม หอม เวลาเอามาก้อยครับ พอดีกินมะระจีน <laughs> มันในพอดีแซ่บ ตอนเช้าเป็นจังซี่ครับ แดด แต่สายมาฝนตก แซ่บ โอ้ แซ่บอีหลีเด้ ลองเบิ่งครับ สูตรใหม่ย่างก้อย โอ้ เข้าท่า มันหอม หอมไหม <coughs> มะนาวพร้อม เห็นจั่งซี้บ่ได้น้อยนะครับพี่น้อง ซื้อมานี่เป็นโลพุ้นนะนี่ครับ ใส่กับผักกรอบ เข้าท่าครับ ช่วงนี้กำลังดีเด้อพี่น้อง <coughs> ไปแล่นออกกำลังกายเหื่อออกดีขนาดช่วงนี้ นั่งกินข้าวก็เหื่อออก หลังจากบ่ได้เหื่อออกแบบนี้เฮิงนี่นะครับ <laughs> ไปเบิร์นไขมัน แซ่บ มันหวาน ผักกรอบ ขนาดเปิดพัดลม เหื่อยังสัดบ่เซาอยู่ครับ โอ้ ครับ เนาะ ฮ้อนหลายพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณนะครับ เหื่อออกหลายครับ <coughs> เดี๋ยวพี่น้องสิว่าแหละ คือเหื่อออกหลาย คือบ่เช็ดเหื่อแน่นะครับ เอาพอส่ำหนึ่งนะครับ ขอโทษขออภัยนำเหื่อ นำคิงนะครับ พี่น้อง เป็นนำอากาศ แลงๆ มาฝนผัดตกได้บัดนี้นะครับ เอา กะธรรมชาติเนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ผู้สู่คน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับ พี่น้อง แบมือได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ